เมย์พิชญ์นาฏรีวิวผัวที่ดีคือแบบไหน หลังแต่งงานไฮโซบิ๊กครบรอบ 3 เดือน ขอออกมาการันตีด้วยตัวเองเลยว่าชีวิตหลังแต่งงานแฮปปี้มากเวอร์สำหรับคู่ของเมย์พิชญ์นาฏกับหวานใจนักธุรกิจโปรไฟล์หรูบิ๊กอัครวัฒน์คงสิริการ เมื่อล่าสุดนักแสดงสาวซุปตาร์ได้ใช้พื้นที่บนอินสตาแกรม @เมย์พิชชี่เขียนโพสต์รีวิวบอกเล่าถึงเรื่องราวแห่งความสุข หลังผ่านระยะเวลากว่า 3 เดือน ที่ได้เปลี่ยนสถานะจากคำว่าคนรักสู่การเป็นคู่ชีวิต อีกทั้งงานนี้เมย์พิชญ์นาฏยังมอบคำนิยามสั้นๆ เกี่ยวกับบิ๊กอัครวัฒน์สามีของเธอแนบมากับโพสต์ดังกล่าวด้วยว่าผัวที่ดี ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆรวมถึงเพื่อนพ้องที่ผ่านมาเห็นโพสต์นี้ ทั้งฟินทั้งเอ็นดู ในความรักของทั้งคู่กันหนักมากเลยทีเดียว ผัวที่ดีคือผัวคนนี้แหละ แต่งงานมาครบ 3 เดือนแล้วค่ะ Happy 3 Month Anniversary ขอบคุณสามีที่น่ารักมากๆ ในเกือบทุกวัน ไม่สบายพาไปหาหมอ อยากดูคอนก็พาไป ช่วยเลี้ยงหมาเลี้ยงหลาน มีของขวัญให้ในทุกวันสำคัญ อดทนแม้ในวันที่เราไม่น่ารัก ขอให้สามีน่ารักแบบนี้ตลอดไปเลยนะ รักๆค่ะ @big_อัครวัฒน์ ปอนรอให้ภาพเล่าเรื่อง #วันอวดหลัว #ก็ว่าจะไม่รัก ขอขอบคุณภาพครอบครัวเมย์พิชญ์นาฏภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ